องโดยชอบพระองค์ใด ข้าพเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์จริง อิมินา สักกาเรนะตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ ยามังสวากขาตัง
ภะคะวตา
ธัมมังสรณังคตา พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้วเราใด ข้าพเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิมินา สักกาเรนะตัง ธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาพระธรรมเหล่านั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ ยามังสุปฏิปันนัง
สังฆัง
สรณังคตา พระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดีแล้วหมู่ใด ข้าพเจ้าถึงแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดโรคจริง อิมินา สักกาเรนะตัง สังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเครื่องสักการะนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตัง พุทธาบัญญตังอุโบสถังยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตัง พุทธาบัญญตังอุโบสถังยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐังคสมนาคตัง พุทธาบัญญตังอุโบสถังยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
อิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
อิมังอัฏฐังคสมนาคตัง
พุทธบัญญตังอุโบสถัง
พุทธบัญญตังอุโบสถัง
อิมันจรติงอิมันจทิวสัง
อิมันจรติงอิมันจทิวสัง
สมะเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
สมะเทวะอภิรักขิตุงสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งอุโบสถศีล
ข้าพเจ้าขอสมาทานซึ่งอุโบสถศีล
อันประกอบไปด้วยองค์ทั้งแปดประการ
ประกอบไปด้วยองค์ทั้งแปดประการ
ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้
ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้
เพื่อจะรักษาไปให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดี
เพื่อจะรักษาไปให้บ ริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดี
สิ้นวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี้
ซึ่งวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนี้
ขอกุศลอันนี้
ขอกุศลอันนี้
จงเป็นอุปนิสัย
จงเป็นอุปนิสัย
อบรมให้แจ้งแก่พระปรินิพพาน
อบรมให้แจ้งแก่พระปรินิพพาน
ดังที่ได้สมาทานมาด้วยประการฉนี้
ดังที่ได้สมาทานมาด้วยประการฉนี้
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิอุโบสถสีลวเสนะสาธุกังอคันดังกตวานอปมาเทนะลักขิตภานิ
อามะพันเต
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาน
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ สาธุ ปันนลติยาตถะ ตมีการาหุเต ปัญญาตาสัทธัมมัสสวนาติเม อัตตมิโกอายันตานิสัมปัสสาปิลักขิตา เตนายังปริสาธัมมังโสตุมิยสมาคตา สาธุไอโยภิกขุสังโฆกโรตุธัมมเทศนัง อายัญจะปริสาตาปาติกตวาสุนาตุสันติ
สุภมัสดุพระพุทธศาสนยุการ จำเดิมแต่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้ล่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระพรรษา เป็นปัจจุบันสมัยสุรทินที่ สิบเจ็ด มกราคม ตรงกับวันจันทร์ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนยี่ จำเดิมแต่เสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันมีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัตตหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา อัตตนาหิสุทันเตนะนาถังลภติ ทุลพันติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อฉลองศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัท ที่มาประชุมพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้นะจนกว่าจะยุติด้วยเวลาอันเหมาะสม สืบต่อไป วันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันฟังธรรมของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท นะที่เป็นประเพณีสืบเนื่องมา ยาวนานในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราก็มาหาโอกาสศึกษาธรรม ในท่ามกลางบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะมีความสุ่มเสี่ยง ต่อความปลอดภัยนะทั้งชีวิตและก็ร่างกายของญาติโยมนี่แหละนะสำหรับ สุขภาพอนามัยในช่วงนี้นะฉะนั้นก็ ญาติโยมก็มากันด้วยจิตด้วยใจที่มีความอาถรรพ์มีความกล้าหาญในการที่จะเดินทางมา ทำบุญสุนทาน รักษาศีลเจริญภาวนา ท่ามกลางบรรยากาศที่มีโรครุมเร้านะในสภาวะอากาศ ที่มัน ขจรกระจายไปนะก็เป็นสิ่งที่น่ากลัว เมื่อวานนี้ได้ดูข่าวบอกว่าชลบุรีเอาไม่อยู่นะก็เป็นสิ่งที่ ทำให้บรรยากาศของเมืองชลก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวในภาพมองของคนที่มองเข้ามาที่จังหวัดชลบุรี นะบอกว่าชลบุรีเอาไม่อยู่บ้างนะบางละมุงเอาไม่อยู่บ้าง พัทยาเอาไม่อยู่บ้างอำเภอเมือง นะก็มีคนติดเชื้อเยอะบ้างนะ สิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นการเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นการสร้างบรรยากาศ ของพวกเราชาวเมืองชลเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวแล้วก็ บรรยากาศมันไม่น่าเดินทางเข้ามา แต่ในฐานะที่พวกเราเป็นคนชลบุรีไม่รู้จะไปไหนนะโยมนะก็ต้องอยู่กับมันนะอยู่กับสิ่งที่เอาไม่อยู่นี่แหละนะแต่สิ่งที่ เหนืออื่นสิ่งใดก็คือในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะเราก็ แม้ว่าจะมีโรครุมเร้ามีสถานการณ์ต่างๆเราก็ไม่ทิ้งศาสนาทิ้งกิจกรรมก็เรียกว่าไม่ทิ้งศาสนกิจนะกิจทางศาสนา นะพระสงฆ์องค์เณรนะที่อยู่ตามวัดวาอารามต่างๆซึ่งนับวันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะวัดใหญ่อินทรามของเรานี้อย่างที่เคยเล่าญาติโยมได้ฟังว่า เมื่อก่อนนู้นนะถ้าเป็น ช่วงหน้าออกพรรษาแล้วอย่างพระของวัดใหญ่นี่ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบรูปนะสามเณรก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบ สี่สิบ รูปเหมือนกัน นะก็รวมๆแล้วก็ประมาณแปดสิบกว่ารูป นะวัดอื่นๆก็เหมือนกันนะสถานการณ์ นะเมื่อก่อนกับปัจจุบันก็ต่างกันนะอย่างเช่นวัดใหญ่แปดสิบวัดเครือวันก็เยอะเมื่อก่อนวัด นอกก็มากนะที่มากอีกวัดนึงก็คือวัดผาสุการามเมื่อก่อนนะวัดหนองข้างคอกเมื่อก่อนเณรเยอะนะ สมัยหลวงพ่ออะไร นรินทร์อะไรนะนะดรนรินทร์ ท่านก็เลี้ยงเณรไว้เยอะนะดูแลอุปถัมภ์สามเณร สมัยก่อน พอถึงตอนเช้าๆเนี่ยณตลาด ที่ ชลบุรีเนี่ยหน้าวัดใหญ่นี่ก็จะคลาคล่ำไปด้วยพระภิกษุสามเณรนะพระพระภิกษุหนุ่มเณรน้อยออกเดินบิณฑบาต แต่ว่าปัจจุบันนี้ญาติโยมสังเกตดูนะ บางทีญาติโยมหาพระใส่บาตรไม่ได้นะ ต้องหิ้วถุงมาที่วัดบอกว่าทำไมโยมทำไมไม่ ใส่ที่ที่หน้าบ้านโยมเราบอกว่าโอ้ยพระไม่มีเลยท่านนะพระไม่รู้หายไปไหนหมดนะก็คือหาพระใส่บาตรไม่ได้คือพระไม่มีพระไม่ได้ออกเดินบิณฑบาต ส่วนหนึ่งท่านก็อาจจะกลัวนะส่วนหนึ่งสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะเพราะว่า นะพระที่ท่านกลัวท่านก็ไม่ออกนะพระที่ท่านสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงจะเช่นเป็นโรคสุ่มเสี่ยงท่านก็ไม่ออกไป อันนี้ก็เป็นเรื่องสิทธิส่วนตัวของท่านที่จะไม่ไปนะเพราะว่า เป็นสิ่งที่มันก็ บอกกันไม่ได้ว่าจะติดหรือไม่ติดนะท่านก็ป้องกันตัวเองท่านไว้ก่อน ก็เลยทำให้ศาสนกิจบางอย่างนะหรือว่ากิจกรรมของพวกเราชาวพุทธบางอย่างมันก็หายไปลดน้อยลงไปนะนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นสิ่งที่น่ากังวลอยู่นะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะก็อยากจะให้ญาติโยมได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น แล้วก็น่าจะไม่ได้เกิดขึ้นคราวนี้เป็นครั้งแรก น่าจะเกิดขึ้นมา น่าจะหลายคราวหลายครั้งแล้วนะตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นมันเป็นแบบไหนอย่างไร เมื่อก่อนนั้นเราเคยดูข่าวดูภาพว่ามีโรคห่าลงประเทศไทยนะ เขาบอกว่าพอลงแล้วเนี่ยคนก็จะล้มตายกันแม้ว่าศพนี่ก็เผาไม่ทันเขาบอกงั้นนะ ต้องไปทิ้งศพไว้นะที่ อะไรนะที่ในกรุงเทพที่วัดสระเกศนะที่ภูเขาทองนะถ้าให้อีแร้งอีกามันจิกมันกินกันนะนะนะเป็นอาหารของแร้งเป็นอาหารของกาไปเพราะว่าเผาไม่ทันคนตายทุกวันนะก็โรคห่าลงสมัยก่อน ดังนั้นก็คล้ายๆกันนะเมื่อเช้านี้ฟังพระอาจารย์มหาราเชนท่านก็บอกว่าโรคห่าลงไวรัสมันลง สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะ ดังนั้นวันนี้อาตมาภาพก็ได้ยกพระบาลีที่ว่าอัตหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโรสิยานะซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะโกหินาโถปโรสิยาคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งเราได้ อันนี้เป็นพระบาลีคาถาบทแรกที่นำเอามาฝากญาติโยมให้เป็นข้อคิดว่า ในสถานการณ์แบบนี้นะ เราต้องพึ่งตนเองเป็นหลัก อย่างน้อยวันนี้ญาติโยมก็พึ่งตนเองโดยการ นะป้องกันตัวเองก่อนนะมีแมสมีเจลเมื่อกี้นี้อาตมาลืมแมสก็ต้องวิ่งกลับไปเอานะเดินกลับไปเอาที่กุฏินะเพราะว่า ถ้าใครไม่สวมแมสนะไม่ป้องกันนะมันก็จะทำให้ เพื่อนๆนะเกิดความรังเกียจนะแล้วก็ เป็นการไม่ให้ความร่วมมือกับเพื่อนๆด้วยนะกับหมู่กับคณะฉะนั้นก็ เราก็ต้องทำตามสังคมกติกาของสังคมเขาว่าอย่างไรก็ต้องทำตามนั้นเราไม่ดื้อนะเราไม่เป็นคนขวางโลกนะฉะนั้นก็ เมื่อเขามีการป้องกันมีการนะ มีให้เชื้อมันแพร่นะกระจายไปในที่ต่างๆเราก็ให้ความร่วมมืออย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นคนไม่ขวางโลกนะป้องกันตัวเองนะอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อเป็นที่พึ่งของตัวเองแล้วก็เป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ด้วยนะ สิ่งเหล่านี้ เป็นพระบาลีที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้ นะสอนให้พวกเราชาวพุทธรู้จักเมื่อมีปัญหาก็ให้รู้จักพึ่งตัวเองก่อนเป็นหลักก่อนที่จะพึ่งคนอื่น นะ ในเรื่องของการทำมาหากินก็เหมือนกันนะ เราจะมัวแต่รอบัตรครึ่งราคา หรือว่าการเยียวยาจากภาครัฐบาลเนี่ยอาตมาว่าน่าจะยากนะปัจจุบันนี้เพราะว่ารัฐบาลก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วล่ะนะจะเป็นครึ่งราคาหรือจะเป็นเต็มราคานี้ก็ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะมีใจนะ ได้ข่าวว่าหมูก็แพงผักก็แพงนะ เมื่อสองสามวันที่ผ่านไปนี่อาตมาก็ ไปซื้อสีนะมาทากุฏิ สีก็ขึ้นราคานะอย่างนั้นไม่ใช่ขึ้นแค่หมูนะนะสีก็ขึ้นราคานะจากเมื่อก่อนถังละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทเนี่ย เขาขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเอาโยมทำไมมาเกินมาหนึ่งร้อยล่ะเพราะสีมันขึ้นราคาพระอาจารย์นะขึ้นมาหนึ่งร้อยบาทนะอ่าก็เตรียมปัจจัยไว้เผื่อก็ต้องเดินกลับไปเอาที่กุฏิอีกนะ มาเพิ่มอีกซื้อสองถังก็มาเพิ่มอีกสองร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้น แต่นั้นมันไม่ได้ขึ้นแต่หมูแต่ผักนะทุกอย่างมันขึ้นราคาหมดนะแม้แต่สีไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับหมูเลย ไม่ได้เอามันหมูมาทำสีเลยนะ <laughs> แต่ว่าสีมันก็ขึ้นราคานะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะ เราก็ต้องพึ่งตัวเองนะทำตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ โดยใช้หลักธรรมะหลักสุภาษิตเราก็ไปค้นจากหนังสือเอามาท่องไว้บ้างก็ได้นะเป็นข้อคิดแง่ธรรมเราว่าเออถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตหิอัตโนนาโถนะโกหินาโถปโรสิยานะตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งเราได้ นะแล้วก็มีวลีต่อไปที่ว่าอัตนาหิสุทันเตนะนาถังลปติทุนพังนะ บุคคลที่พึ่งตัวเองดีแล้วเนี่ยนะฝึกตนเองดีแล้วเนี่ยย่อมที่จะได้ที่พึ่งที่หาได้ยาก เนี่ยเพราะนั้น ในภาวะการแบบนี้ใช้ชีวิต ในการพึ่งตัวเองมีสติแล้วก็อย่าประมาทแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุข เมื่อสักครู่นี้อาตมาบอกว่าสถานการณ์แบบนี้มันคงไม่ได้เกิดขึ้นในยุคเราแค่ครั้งเดียว ในอดีต รุ่นพ่อปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเรานี่ก็เคยผ่านมาแล้วอย่างที่ยกตัวอย่างว่าที่วัดสระเกศก็มีป่าช้าที่เขาเอาศพผีดิบไปทิ้งไว้ให้แล้งให้กามันกิน เพราะว่ายุคนั้นเกิดโรคหาคนตาย นะไม่เผาไม่ทันก็ต้องไปทิ้งไว้เป็นเป็นผีดิบนะให้แล้งให้กามันมากินไปก็แสดงว่าคนไทยเราเนี่ยมันมันผ่านเหตุการณ์เหล่านี้มาแล้วนะ แล้วก็รุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายรุ่นบรรพบุรุษของเราก็ผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นมาได้จนถึงรุ่นของพวกเราเนี่ยก็แสดงว่าสิ่งเหล่านี้เรามีประสบการณ์แล้ว ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่ควรที่จะเอามาเป็นทุกข์ให้มากนักนะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ อาตมาเคยเล่านิทานเรื่อง กทาชายนายหนึ่งที่ลงเรือไปท่องเที่ยวนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีฐานะเล่าซ้ำอีกหน่อยก็ได้เผื่อว่าญาติโยมบางท่านไม่ได้ฟัง เรื่องนี้เขาสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะใช้ชีวิตให้ ไม่เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เพื่อนๆเขามีความสุขเราก็ควรจะมีความสุขด้วยนะเพื่อนๆเขาหัวเราะเราก็ควรจะหัวเราะกับเพื่อนได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความทุกข์อมทุกข์อยู่คนเดียวเนี่ยนะนะเมื่อวานนี้ก็ดาราก็ยิงตัวเองตายใช่ไหมนะเพราะว่ามีความทุกข์โรคซึมเศร้านะนะดาราคนหนึ่งนะยิงตัวเองตายฆ่าตัวเองตายเพราะว่าอมทุกข์ไว้ไงนะ นิทานเรื่องนี้เขาเล่าว่ามีกทาชายนายหนึ่งนะเขาบอกว่า ก็ไปลงเรือไปท่องเที่ยวกับเพื่อนๆนะแต่ว่าในฐานะที่ตัวเองก็เป็นคนยากจนนะไม่มีฐานะดีพอที่จะมีสตุ้งสตังใช้จ่ายมากนักก็มีเพียงแค่ เงินที่จะซื้อตั๋วลงเรือไปท่องเที่ยวเท่านั้นเองนะส่วนทรัพย์สินเงินทองอื่นๆก็ไม่มีนะก็เลยคิดว่าเออระหว่างที่เราลงเรือไปท่องเที่ยวในมหาสมุทรเนี่ยเราควรที่จะหาเสบียงติดนะตัวไปด้วยเผื่อว่าเวลาหิวเวลา ไม่มีอาหารทานเราก็จะได้มีของกินนะได้ทานด้วยที่ท่องเที่ยวไปในทะเลในลงเรือไปนั่นน่ะนะ เรือสำราญ นะปรากฏว่า กระทาชายในคนนี้ก็เอาขนมปังยัดใส่ถุงเต็มเป้เลยนะลงเรือไปด้วยนะ พอลงเรือไปทุกคนก็สนุกสนานนะ จ่ายตั๋วแล้วนี่ก็สนุกสนานทั้งกินทั้งเที่ยวกันอยู่ในเรือนะเรือสำราญนะ มีบริกรมี เด็กคอยเอาอาหารอย่างโน้นอย่างนี้มาเสิร์ฟหมูเห็ดเป็ดไก่เครื่องดื่มทุกชนิดเสิร์ฟเต็มที่เลย กระทาชายในคนนี้ก็รู้ตัวเองว่าเป็นคนยากจนนะนะนะจะได้มาท่องเที่ยวก็ถือว่าบุญแล้วล่ะนะ เวลาเขาอาหารมาเสิร์ฟเดินผ่านหน้าไปก็อยากจะทานเหมือนกันหมูเห็ดเป็ดไก่นะ นะอยากจะทานเหมือนกันแต่ว่าตัวเองก็คิดตัวเองจนไม่มีสตังค์จะซื้อกินนะนะนะเห็นเขาเอาเครื่องดื่มมา เสิร์ฟเดินผ่านหน้าไปก็อยากจะทานอยากจะชิมเหมือนกันว่าเป็นรสชาติแบบไหน นะพอหิวก็เดินกลับไปที่ห้องนะก็ไปกินขนมปังแทะขนมปัง วันแรกๆก็พอทานได้นะพอวันสองวันสามวันสี่ขนมปังเริ่มแข็งเริ่มขึ้นราแล้วคราวนี้นะเริ่มกินยากแล้วเริ่มทานยากแล้วนะ คนที่ลงเรือสำราญหลัง ลำนั้นน่ะเขาก็สนุกสนานกันร้องรำทำเพลงทั้งกินทั้งดื่มนะสนุกกันทั้งทั้งลำนั่นแหละนะ จนถึงวันสุดท้ายของทริปการเดินทางนะมันก็มีวันสุดท้ายนะ นะก่อนจะขึ้นฝั่ง กทาชาในคนนี้ก็เลยอดรนทนไม่ไหวนะ ก็อยากจะกินบ้างหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เขากินทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยนะ เออ ว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนเครื่องดื่มมีรสชาติแบบไหน ก็เลยขอบริกรนะก็คือเด็กเสิร์ฟว่าไอ้หนุ่ม ขอได้ไหมนะจะให้ลุงทำงานใช้ก็ได้นะลุงอยากจะทานหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เธอ เอาไปบริการให้กับลูกเรือในลำเรือลำนี้ลุงไม่ได้ทานเลยตั้งแต่วันลงเรือมาเนี่ยอยากจะกินจะขึ้นฝั่งแล้วขอทานหน่อยจะให้ทำงานรับใช้ก็ยอมนะอยากจะชิมดูว่าเครื่องดื่มนี้เป็นยังไง นะหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เธอเอาไป บริการให้กับลูกเรือนั้นเป็นยังไงบ้างนะ เด็กหนุ่มที่เป็นบริกรก็มองหน้าลุงแบบแปลกๆนะบอกว่าอ้าวลุง ลุงลงเรือมาแล้วเนี่ยลุงไม่ได้ซื้อตั๋วมาเหรอ นะลุงก็บอกว่ามีลุงมีซื้อตั๋วลงมาเนี่ยก็โชว์ตั๋วให้เด็กหนุ่มคนนั้นดูว่าเนี่ยไงตั๋วของลุงนะ เด็กหนุ่มคนนั้นก็บอกว่า ลุง อาหารทุกอย่างในลำเรือลำนี้นะ มันรวมอยู่ในตั๋วของลุงแล้วนะ คือจ่ายพร้อมตั๋วแล้วลุงมีสิทธิ์ทานได้ทุกอย่างตั้งแต่วันแรก จนถึงวันสุดท้ายวันนี้ลุงอยากกินอะไรอยากทานอะไร ลุงทานได้เลย นะไม่ต้องขออนุญาตไม่ต้องทำงานใช้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เขารวมอยู่ในตั๋วเรือแล้ว นะ ลุงกว่าจะรู้เป็นยังไงโอ้โหวันจะขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยเสียดายนะ เจ็ดแปดวันที่ผ่านมานั้นเขากินเขาสนุกสนานกันเขาใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขแต่ตัวเองเนี่ยต้องมาแทะขนมปังเน่าๆขึ้นลาทุกวันทุกวันเนี่ยนะ ก็เลยเกิดความเสียดายโอ้ทำไมเรา มันเซ่อมันโง่อย่างนี้นะทำไมเราไปแทะแต่ขนมปังเน่าๆเก่าๆนะทุกวันเลยนะเขากินหมูเห็ดเป็ดไก่เขาดื่มเครื่องดื่มอร่อยกันแต่เรานี่มานั่งแทะแต่ขนมปังเน่าๆเก่าๆเนี่ยทุกวันเลยนะนิทานเรื่องนี้ท่านสอนอะไร ท่านสอนว่าคนเราเกิดมาเนี่ยนะธรรมชาตินะให้มาเท่ากันวันเวลาให้มาเท่ากันชีวิตให้มาเหมือนกัน แต่บางคนใช้วันเวลาและชีวิตนั้น ให้ เป็นไปพร้อมกับความทุกข์แทะขนมปังเน่าทุกวันทุกทุกวัน แต่บางคนใช้วันเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเดือนหนึ่ง สามสิบวันปีหนึ่งสิบสองเดือนเนี่ย ไปกับความสุขความสนุกสนานใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ แล้ววันหนึ่งวันสุดท้ายธรรมชาติก็เอาคืนพอจะรู้ตัววันนั้นโอ้ที่ผ่านมานะเจ็ดสิบปีแปดสิบปี ที่เราใช้ชีวิตมาเนี่ยแทะแต่ขนมปังมีแต่ความทุกข์ทุกวันเลย ไม่ได้มีความสุขเลยนะจริงๆธรรมชาติก็ให้ เราเกิดมาเนี่ย มันต้องมีความสุขสิมันต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่ใช่อมทุกข์นะกว่าจะรู้ตัวบางคนไปรู้ตัวอยู่บนเตียงพยาบาล มีสาย ครอบปากครอบจมูกแล้วอ่ะ เออตอนที่เราแข็งแรงนะตอนที่เราสุขภาพดีนะตอนที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวตอนที่เราอยู่ในวัยทำงานเราน่าจะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ แต่ทำไมเราอมทุกข์ทุกวันเลยกินแต่ขนมปังเก่าทุกวันเลย ขึ้นราทุกวันเลย เออถ้ากลับย้อนอดีตได้เราจะใช้ชีวิตให้มีความสุขให้มากที่สุดนะกว่าจะรู้ตัวก็ตอนที่อยู่บนเตียงพยาบาลอยู่บนอยู่กับมือหมอแล้วเนี่ยจะถอดสายยางอยู่แล้วนะฉะนั้นก็อย่าให้รู้ตัวตอนนั้นนะให้รู้ตัวก่อนที่จะถึงวันนั้นวันสุดท้ายวันที่จะขึ้นฝั่ง เหมือนลุงคนนั้น ฉะนั้น สถานการณ์แบบนี้นะอาตมาว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่ธรรมชาติเขาให้มานะเขาเรียกว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มันไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้แค่วันเดียว อดีตมันก็เคยเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วแล้วก็ดับไปแล้วนะปัจจุบันนี้มันเกิดขึ้นมาใหม่ตั้งอยู่แล้วต่อไปในอนาคตมันก็จะต้องดับไปมันเป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาฉะนั้นการมีชีวิตอยู่ถ้าเราโมแต่จมกับความทุกข์เนี่ยฟังข่าวเอาชลบุรีเอาไม่อยู่ นะบางละมุงเอาไม่อยู่มันมีทุกข์นะเหมือนเราเอาขนมปังมาแทะทุกวัน มันก็เลยทำให้ชีวิตของเราจมอยู่ความความทุกข์นะบางคนก็เป็น โรคซึมเศร้าไปนะถึงกับฆ่าตัวตายไปก็มีใช่ไหม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราก็ควรที่จะมากลับความคิดสมัยนะอย่างน้อยก็คือใช้ชีวิตให้มีความสุขนะแล้วก็ ใช้หลักในการพึ่งตนเองดังที่อาตมาภาพได้ยกพระบาลีที่ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยาตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งเราได้ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข อย่าให้รู้ตัววันสุดท้าย วันนี้อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนา มาก็คงจะพอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุสาธุสาธุอาหังพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคตาอุปาติกตังเทเสติภิกขุสังฆสะสัมมุขาเอตังเอสรณังเขมังเอตังสรณะมุตตมังเอตังสรณะมาคัมมะสัมภทุกขาปมุญเจเยยะถาคลังเจเลยหังสัมมาสัมพุทธัสสะสนังทุกขามิสารณะนัตเตวะภาคีนิสังอนาคเต
ต่อไปรับพรนะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปเรนตุสังกปานจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวานธนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สา
จ้าจ้า
ธุ
จ้าจ้านะ